สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ เอ่อฮัลโหลฮัลโหล one two three one two three ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน นะครับ หรือดูดวงดาวไปวันๆ ประจำในวันอังคารที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แรม สิบสี่ ค่ำเดือนหก ปีมะโรงวันนี้สามารถทำการมงคลได้ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆทำการมงคลได้ในวันนี้ นะครับ ให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลย นะท่านใดที่จะสนใจดูดวงชะตาเสริมดวงดูฮวงจุ้ยออนไลน์ นะครับ ดูบ้านเลขที่อยู่แล้วรวยดูเปลี่ยนชื่อนามสกุล นะครับ แต่ก็ติดต่อมาตาม รายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลย นะครับนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงบันทึกคลิปเนี่ยนะ เออก่อนหน้านี้อาจารย์ได้ทำความสะอาด โต๊ะหมู่บูชาพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะโอ้โหทั้งวัน ขานี่ เดินแทบไม่ได้เลยนะ โอ้เยอะมาก นะ แต่เขาเรียกว่าเป็นวันล้างสวย วันพัวกูหลิกสิง แล้วก็เป็นวันเขาเรียกว่าวันฟ้าอภัยครั้งที่สาม นะครับ แต่เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณ จะทำอะไรก็แต่ก็ ทำให้เต็มที่ไปเลยนะครับ ก็จะประสบความสำเร็จ พอทำเสร็จปุ๊บฝนตกครับ และหลังจากนั้นมาประมาณสักครึ่งชั่วโมงลูกค้าติดต่องานเข้ามาหลายคนเลย โอ้โห ขอบคุณมากครับ หนูยังเดี้ยงอยู่เลย ขาเนี่ยหนูยังตะคริวกินอยู่ตายแล้วโอ้โห ฟังงาบฟังงาบอยู่ ขอพักสักหน่อยนะ <laughs> แล้วก็ทำต่อไปนะ เออแม่นที่สุดในสามโลกอยู่แล้ว นะครับ อันนี้พูดถึงความฝันในแรมสิบสี่ค่ำ นะความฝันก็จะเหมือนกับสิบสามค่ำความฝันจะเป็นจริง แล้วถือว่าเป็นผลดีเสมอ นะครับโอ้โห แบบนี้ทุกทีเลย เวลาอากาศเปลี่ยนแปลงฝนตกนะ อาจารย์จะปวดหัวตลอดเลยเนี่ยไม่รู้ กำเหมา อากาศเปลี่ยนโอ้มันปรับ ร่างกายมันปรับตัวไม่ทัน นะครับ ฝนตกเนี่ย ดีสำหรับคนธาตุไม้นะ แล้วก็ธาตุน้ำตัวเอง นะเออสองธาตุเนี้ย น้ำรดต้นไม้คุณก็จะเจริญเติบโต ธาตุน้ำก็โอเคธาตุเดียวกับคุณนะ คุณก็จะมีความสำเร็จ นะครับมีพละกำลังเป็นของตัวเอง นะ อันนี้ ก็พูดไปแล้วความฝัน ต่อมาในเรื่องการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวัน อังคารมีทุกข์มาก นะ สระหัวใหม่วันอังคารชนะศัตรู ตัดผมใหม่วันอังคารศัตรูจะทำร้ายใส่โทษตัดเล็บวันอังคารทรัพย์จะหาย ทาน้ำมันในวันอังคารเนี่ยพัดพรากที่อยู่ในดวงชะตา นะครับเออโอ้โหไปดูในคลิป นะ ที่อาจารย์ทำ เอ่อ เอ่อ ผ่าดาวหาความจริงดวงชะตาสองบิ๊กตำรวจโอ้ยมีคนเข้าไปดูหลายหมื่นแล้วนะ เออกราฟหัวพุ่งกระฉูด แหมมันก็สุดแท้แต่เนี่ยนะ ต่างคนต่างก็รู้ไส้รู้พุงกัน แล้วมันจะอย่างไรใช่ไหม เออมันก็ไม่น่ามาเป็นอย่างนี้นะ ทะเลาะกัน ฟันกันไปฟันกันมาเนี่ย แล้วถ้าถามว่าใครจะได้อะนะ มัน คือถึงถึงแม้สมมุติเนี่ยนะถ้าบิ๊กโจ๊กกลับมาเนี่ย ก็ขอให้หยุดตัวเอง เอ่ออยู่เฉยๆก่อนไม่ต้องอะไรทั้งนั้น ตั้งหน้าตั้งตาสู้คดีไปก่อน ตลอดสองปี แล้วค่อยกลับมาหลังปีหกเก้า ก็ช่วงปีหกเก้าก็มาได้แล้วก็เริ่ม ออกมานู่นนี่นั่นนะนะ แต่ว่าอาจารย์กลัวกังวล ว่าถ้าบิ๊กโจ๊กกลับมาแล้วปุ๊บ แล้วก็ได้เสนอชื่อเป็นผบ.ตร.ทีนี้แหละ จะจะเป็นได้ไม่นานน่ะ เพราะราหูเนี่ยกลัวกลัวแค่ราหูอ่ะกลัวราหูทับราหูเดิมอย่างเดียวพอ ไอ้อย่างอื่นไม่กังวล เพราะดาวเงากรรมทับซ้อนเงากรรม มันจะแรงมากเป็นพิเศษนะ อาจารย์ถึงบอกว่าให้คุณเลี่ยงไปก่อนถึงแม้ว่าได้ตำแหน่งรองผบตรกลับมาก็ให้หยุดตัวเองก่อนนิ่งไม่ต้องอะไรทั้งนั้น ก็อยู่ตรงเนี้ยเออประคองไป แล้วก็ไปสู้คดี <laughs> ว่าไงก็ว่าตามกันใช่ไหม ของส่วนบิ๊กต่อเนี่ยมันก็มีโอกาสกลับมาแต่ว่ามันโอ้โห เออเรื่องนี้มันก็พูดยากนะ เออแล้วแต่เว้ยแล้วแต่เว้ย <laughs> ไม่รู้เหมือนไม่รู้เหมือนกันนะเออไม่ต้องมาถามมันไม่รู้ทั้งนั้นนะ อันนี้ต่อมา มาพูดถึง นะครับตามดวงชะตามาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็ว ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์สั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ สาธุใครยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองรวยนะครับ บาง ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ เธออยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอกินยาความดันหรือเปล่า อย่าลืมล้างฟันปลอมด้วยนะ <laughs> เธอยังมีนัดหมอที่อนามัย <laughs> อย่าลืมนะ โอ้ย คนแก่เนี่ยมักชอบลืมกินยา ลืมนะ เออเหล่ากงเหล่าม่าเนี่ยโหจานรู้เนี่ยคนแก่ปู่ย่าตายายบางทีถามเฮ้ย อ้วกอ้วกกินยาแล้วหรือยังเนี่ยเอออาจารย์ก็เลยบอกไปว่า ถ้าถ้าไม่รู้ว่ากินหรือยัง หมอเขาบอกว่าห้ามกินคุณจำไว้เลยนะ ถ้าคุณมีพ่อแม่คนแก่ปู่ย่าตายายถ้าหลงหลงลืมลืมถ้าถามว่ากินยาไปแล้วหรือยัง เพราะฉะนั้นอย่ากิน ให้เว้นไปก่อนสี่ชั่วโมง นะแล้วค่อยไปกินอีกทีหนึ่งไม่งั้นเดี๋ยวกินยาซ้ำทำไงอ่ะใช่ไหม บางทีเป็นยาความวงความดงความดันเบาหวานอะไรเงี้ยเออบางทีเขาให้กินวันละเม็ดนะนะ ถ้าคุณลืม ห้ามกินจำไว้ นะครับอีกวันหนึ่งค่อยกินใหม่ เท่านั้นเองไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายต่อดวงต่อตัวคุณเนี่ยใช่ไหม กินยาซ้ำซ้อนเนี่ยนะ เออ อันนี้ได้ ซี เอ็ม ซี ใบที่แปดสิบสามโชคชะตาที่ในช่วงนี้ถูกแสงอาทิตย์บดบดบัง นะครับท่านกำลังก้าวสู่ นะความลำบากต้องใช้ความอดทน นะครับเอ่อให้ระวังการถูกข่มเหงหรือถูกรังแกนะ ความคาดหวังในช่วงนี้เนี่ยนะครับมีโอกาสสมหวังดั่งใจนะ มาพูดถึงในเรื่องของความรัก นะครับคุณจะมีอุปสรรคนะทำให้ความรักคุณไม่ค่อยสมหวังนะ โอ้ยปวดหัวมึนตึบ เอ่อ ฝนตกนะแพ้อากาศมันร่างกายมันปรับตัวไม่ทัน เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเออเรามันบอบบางเนี่ยโอ้ยบางจริงเว้ย <laughs> หน้าไม่หนาเหมือนชาวบ้านเขานะเออหน้าบางมาก นะบางคนอาจจะหนาหรือว่าคุณหน้าหนาไม่ใช่ใช่ไหมเออ อันนี้ <coughs> ธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้เนี่ยนะ ไม่ราบรื่นนะครับเอ่อต้องคิดให้รอบคอบอย่าใจร้อนวู่วาม ต่อมาพูดถึงการสมัครงานคุณยังไม่สามารถหางานทำได้ นะต้องรออีกสักระยะหนึ่ง พูดถึงในเรื่องของ คะแนนสอบไม่ดีนัก นะครับถามถึงดวงชะตาสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ นะก็อาจจะหนักนะครับให้ระวังการติดเชื้อ นะท่านจะต้องตั้งใจในการรักษาอย่างถ่องแท้ นะครับอย่าสิ้นหวังแต่โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคทางท้อง นะนี่จะพยายาม พูดให้เสียงดังหน่อยนึง เอ่อฝนมันตก ทำไมฝนถึงตก เพราะกบมันร้องเออทำไมกบมันถึงร้อง เพราะฝนมันไม่ตกเออ ทำไมฝนมันถึงไม่ตก เพราะกบมันไม่ได้ร้อง เอ้าแล้วทำไมกบมันไม่ร้อง เพราะฝนมันไม่ตก <laughs> พูดมาพูดไปพูดมาไม่จบหรอกอ่าจะตกไม่ตกแล้วไม่จบหรอกวนไปอย่างเงี้ย <laughs> ต่อมามาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิด นะครับสีที่ควรเว้นให้เว้นเหลืองเหลืองไม่ดีนะ สีดีก็จะมีสีชมพู สีม่วงส้มสีดำนะครับ สีที่ดีสุดก็คือสีส้มสีหมากสุกทิศที่ดีคือทิศตะวันตก นะครับเอ่อถ้าคุณมีร้าน อาหารร้านเหล้าร้านอะไรเงี้ยหันทิศเนี้ย ถ้าคุณต้องการให้ลูกค้าเยอะๆให้ตั้งแพะไว้หนึ่งตัว คนเต็มร้านเลย <laughs> ให้ระวังเรื่องชู้สาวนะ เอ่อ ทิศที่ไม่ดีก็คือทิศ ตะวันออก นะในวันนี้นะครับ ระวังตกน้ำตกท่านะ ต่อมาพูดถึงพูดถึงตัวเลขนำโชค ก็จะมีเจ็ด ห้าแปด เจ็ดห้าแปดนะครับ โอเคพูดถึงคนเกิดวันอังคารนะครับดวงคุณก็จะมีความมุ่งมั่นตั้งใจ นะครับในทุกๆด้านให้ประสบความสำเร็จ ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยให้ลองปัญหาด้านสุขภาพเกี่ยวข้องกับ ช่องปากเหงือกและฟัน ร้อนในนะครับระบบทางเดินอาหารแล้วก็โรคกระเพาะนะคุณต้องระวังนะครับ ต่อมาคนเกิดวันเสาร์เนี่ยเจ้าชะตาเนี่ยจะต้องการยอมรับนับถือ มีคงเกรงอกเกรงใจคุณดีในดวงชะตา ต่อมาคนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยนะครับเพราะสติปัญญาความรู้ความสามารถเนี่ย ส่งผลให้เจ้าชะตาได้รับผลประโยชน์และรายได้ที่ดีเข้ามานะครับ ต่อมา คนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับในเรื่องของความคลั่งไคล้ศรัทธา ในสิ่งต่างๆเนี่ยก็จะนำพามาซึ่ง ทรัพย์สินเงินทองนู่นนี่นั่นนะคุณก็จะมีความเชื่อของคุณ ต่อมาคนเกิดวันศุกร์อาจจะเหน็ดเหนื่อยเรื่องการหารายได้การเงินการทองต่างๆต่อมาคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยถือว่าดวงคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับในเรื่องของงานดีนะ ต่อมาคนวันจันทร์เนี่ยนะครับให้ระวังผู้หญิงหรือไม่ก็ผู้ชายลักษณะคล้ายผู้หญิง จะสร้างความเสียหายให้กับคุณ ให้ระวังการถูกหลอก นะครับแก๊งคอเซ็นละเต๋อนะให้ระวัง อาจจะตกน้ำตกท่า นะครับดูแลตัวเองนิดหนึ่ง โอเคมาถึงระบบ นะครับปรากฏการณ์ผ่าดาวทูเดย์ในวันนี้ วันนี้เนี่ยนะครับก็อิทธิพลดาว ไม่ได้เสียอะไรนะครับเออสบายสบายให้ยิ้มเข้าไว้จะมีความสุขและความสำเร็จ นะ ต่อมามาพูดถึงนะครับระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาว ดวงชะตาของคุณในวันนี้เนี่ย นะครับวัน อังคารเนี่ยนะครับวันหมู ไม่ถูกกับงูนะครับ แล้ววันนี้ไม่เหมาะกับการฝังศพแต่งงานจัดงานมงคล หญิงมีครรภ์ห้ามกระทบประตูแล้วก็เตียงนอน เพราะอาจเกิดอุบัติเหตุนะครับ เหมาะกับกิจกรรม รักษาโรคทุบบ้าน ทุบกำแพงทำสุสานผ่าตัด นะถ้าคุณจะผ่าตัดก็ผ่าได้ ทิศมงคลตะวันออกเฉียงเหนือทิศโชคลาภคือทิศเหนือ ช่วงเวลาที่ดีก็คือบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมง บ่ายสามโมงถึงห้าทุ่ม นะ สีเสริมประจำวันก็คือเหลืองน้ำตาลสีโชคลาภคือเขียวอ่อนแล้วก็เขียวเข้ม ในวันนี้นะครับ โอเคเออปวดหัวนะแหม อากาศมันเปลี่ยน คนเรามันร้อนนะเออเป็นร้อนนะ ร้อนจริงๆสิงหนัง คนเกิดวัน คนเกิดราศีเมษนะครับ ราศีเมษเนี่ยเป็นราศีแม่ธาตุไฟนะ เออเนี่ยในดวงชะตาเนี่ยนะครับฝนตกโอ้ยคุณจะอ่อนละทวยโรยรินเพราะน้ำมันดับไฟถือว่าเป็นโชคลาภ นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องอดทนนิดนึงนะใจเย็นๆนะครับ เอ่อในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับอิทธิพลดาวเสาร์คุณอยู่ราพะการงานดี นะครับจะมีคนเชื่อถือในเครดิตของคุณ ส่วนการเงินต้องขยันให้มากจะประสบความสำเร็จ นะครับคู่ครองช่วยเหลือสนับสนุนด้านการเงินด้วย ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ คนราศีพฤษภในชีวิตคุณความรักไม่ค่อยดี ระวังปัญหาอุปสรรคทะเลาะเบาะแว้งการคู่สัญญาไม่ดี นะส่วนด้านการเงินวันนี้จะได้เงินจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดนนะครับ ต่อมาชาวราศีเมถุนเนี่ย คนเมถุนชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับเป็นวีนาศ ค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบส่วนการเงินของคุณเนี่ยจะมีเกณฑ์การลงทุน นะครับในกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งนะในดวงคุณแต่ก็มีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับ ต่อมา ชาวราศีกรกฎ คนกรกฎเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยจะมุ่งมั่นใส่ใจในการทำงาน เป็นอย่างดี นะครับความรักไม่ค่อยเด่นดั่งใจระวังปัญหาด้านสุขภาพ ส่วนการเงินเนี่ยคุณต้องขยันให้มากจะได้การช่วยเหลือสนับสนุนด้านการเงินนะครับ ต่อมาชาวราศี สิงห์เนี่ยคนสิงห์ดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยดาวพระศุกร์เป็นเกษตรการงานอาจจะเหนื่อยนะครับ ก็ต้องอดทนตั้งใจ ส่วนการเงินก็จะได้จากการติดต่อสื่อสารการเดินทาง นะในเรื่องของความรักเนี่ยคู่ก็ยังเป็นมรณะอยู่นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกันย์คนกันเนี่ยชีวิตคุณ ดาวการงานเนี่ยนะ เออดาวพุธอยู่สู่พระจะประสบความสำเร็จ นะครับส่วนดาวการเงินคุณก็อยู่สู่พระ นะก็จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำดีนะครับถ้าด้านการ เอางี้ถ้างานของคุณเนี่ยจะดีวันที่สี่ แล้วก็วันที่สาม สามนะ สามกับสี่เป็นต้นไปในชีวิตคุณเริ่มดีขึ้น นะครับแต่ก็ต้องไม่ประมาทสักระยะหนึ่งนะไม่กี่วัน ต่อมาชาวลัคนาราศีกุมไอราศีตุล คนตุลเนี่ยการงานของคุณเนี่ยนะครับจะมีสัญญาข้อตกลงเจรจาในเรื่องของการงาน นะส่วนการเงินของคุณเนี่ยทั้งมีทั้งรับทั้งจ่าย ดวงชะตาคุณวันนี้มีโอกาสได้เงินนะครับ ต่อมาชาวราศี พิจิก คนพิจิกในชีวิตคุณเนี่ยตนุไปเป็นอาริมักมีปัญหาอุปสรรคศัตรูคู่แข่ง นะครับขยันเป็นพักๆดวงชะตาคุณด้านการเงินเนี่ยนะเออก็จะมีรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามแต่คุณก็จะได้รับกลับเข้ามาที่ดีด้วยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู คนธนูในชีวิตของคุณเนี่ยเริ่มมีอุปสรรคปัญหา นะครับจะหนักจะเบาก็สุดแท้แต่แต่ถ้าดวงคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงสถานที่นู่นนี่นั่นเนี่ยชีวิตคุณก็จะไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายนะ ส่วนการเงินทำธุรกรรมก็จะผ่านประสบความสำเร็จนะครับ ต่อมาชาวราศี ต่อมาชาวราศี มังกร คนมังกรในชีวิตคุณเนี่ยจะมีบ้านมีรถมีโชคลาภเรื่องที่ดินทรัพย์สินต่างๆนะครับการเงินคุณก็เดี๋ยวมีเดี๋ยวหมดแต่คุณก็เป็นอมตะที่ดีในเรื่องของการงาน นะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับ ต่อมาชาวราศีกุมภ์คนกุมในชีวิตคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาให้สวดมนต์พระเข้าไว้ นะความรักคู่ครองก็ดูแลบ้านช่องเป็นอย่างดีนะครับวันนี้ดาวคู่ไม่เสียนะ อ่าส่วนในเรื่องของการเงินการทองของคุณเนี่ยอิทธิพลดาว พฤหัสบดีในวันนี้ก็จะมีโชคมีเงินมีทองนะครับ ต่อมาชาวราศีมีน คนมีนเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยที่จริงมีโอกาสได้เงินนะแต่ถ้าใครยังมีอุปสรรคอยู่ก็อาจจะได้ในช่วงนี้หรือหลังวันเกิดของคุณ ก็จะดีขึ้น นะครับในเรื่องของการเงินการทองความรักคู่ครองก็ออกสังคมบ่อย นะครับส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นที่รู้จักในสังคมเพิ่มมากขึ้น นู่นนี่นั่นนะเออก็ขอให้คุณโชคดีนะชาวราศีมีนเนี่ยคุณมีโอกาสได้เงินอยู่แล้ว นะครับ โอเคครบสิบสองราศีถ้าใครสนใจให้ดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ